แนวกินลูลาปันไดกระส่แนวกินเก่าเกาของอีพอยอีแม่เฮาบรไดอกแนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนวเพื่อนกระหามาะเห็ดมะปุงให้กินได้หลายเมนูอาหารเล่นลูระดับขึ้นห่างทรงขามน้ำขามทะเลขามประเทศสุดไทยมันก็ยังสู่แนวกินบานบานแนวกินเก่าก่อนที่เพิ่นพากกินบรไดจักเถื่อแนวกินของบ้านเฮามันมียูสมองสุบอนซิขึ้นเขาลงห่วยในปลาในทงไฮทงนะไทยบ้านกระหามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ย้งมงานบุญงานฮับแขกเพื่อนกระพ้ากันเห็ดแนวก,กินบ้านเฮาต้อนฮับพี่หับน้องแนวกินบ้านหลายยางไก่เป็นเมนูลานอาหารแห่งห่วมกันกินแห้งแซ่บหลายแนวกินหลายยางกับไก่เป็นแนวกินโฮมค้คนเอิญโมเอิน,อนพวกมากินแนวกินหลากหลายอย่างไก่เป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทยบ้านเฮาเป็นภาพแทนความทรงจําในวัยเด็กบ่าวาเวลาสิพ่านไปโดนปานใดเฮากับโบกเคยลืมมักคนละอย่างต่างคนละพื้นที กินไผ่กินมันหมักไผ่หมักมันแต่ผมเส้อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถทินฐานแซบคนละแบบเฮ็ดกันคนละวิธีบุงแตกต่างกันบ่งบอกรสชาติประจำทินกินแซบของไผ่ของมันผาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั่นภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ภ่ากลางตะวันออกกินต่างกันเฮากินน้ำกันได้ซุยางแต่สุดท้ายซึเป็นคนทางใดก็แล้วแต่เฮอบ่กเคยลืมแนวกินอีพออีแม่เทียดให้กิน